ตอนนี้สวยมันสวยเป็นพิเศษเลย
สวยไหม Like mother like daughter นะ
มาต้อนมาต้อนรับหลาน
สำเนาถูกต้อง
หน้าตาสวยมากสมัยก่อนเนี่ย
นี่ไง
เอ๊ะวันนี้ทำไมมากันเยอะอ่ะ
อ้าว
birthday ป้าอีฟค่ะ
อืม
ไม่เจอติ๊กมาตั้งแต่นานแล้วนะหลายปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
จุด
พี่เชิดเอาเอาหลานเขยมา
คนมีความสุขความสุขความสุข
ขอบพระคุณค่ะ
แต่นี่ความสุขความเจริญ
เบิร์ดครับ
เพื่อน
เออ
จะรู้จักมาตั้งแต่ก่อน
รู้จักมานานแล้วค่ะ เอากุหลาบ แสนสวย
กุหลาบวังน้ำเขียว
เขียว
จาก
เดี๋ยวจะ
จากโรสพาร์ค วังน้ำเขียวมาสดๆร้อน
อืม
หน่อยค่ะหน่อย ให้เราถ่ายรูป
อะไรคะ
หน่อย
เชิญหน่อยหน่อยอะไรคะเนี่ย
หน่อยดลยพร
ไม่รู้จักตั้งแต่ไหน
นี่ไงคะไปเที่ยวด้วยกัน
แค่นี้เองเหรอคะ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วค่ะแล้วก็คบมาตลอดเลย
เรามีคนสงสัยว่าเอ๊ะไม่ใช่พวกเธอ
ปีแล้วนะ ปีหนึ่งเก้าเออหนึ่งก่อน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 โควิดสองศูนย์หนึ่งเก้า ก็ห้าปีหกปีแล้วไปกันมาหลายหลายทริปแล้วค่ะ
ชีวิตนะชีวิตเนี่ยนะ เออชีวิตของเราเอง
ชีวิตของเราเองค่ะแม่ใช่ค่ะชีวิตที่เองค่ะแม่
นี่กรรมการบริษัท เอ็ม เค ครับเนี่ย เจ้าของบริษัท เอ็ม เค ฮะ
แม่ชอบกิน เอ็ม เค ไง เขาชอบกิน เผือกทอด
ครับ อ่า เป็นบัญชีจุฬาฮะพี่คุณแม่
ใครใครบัญชีจุฬา
บัญชีจุฬาฮะพี่ประวิทย์ฮะ
เนี่ยเพิ่งเพิ่งจากเพื่อนฝั่งฝั่งแพทย์เนี่ยบัญชีจุฬาเดี๋ยวคุยกันนะ
ให้มันรู้บ้างว่าจุฬาแรงแค่ไหน
อ๋อแต่สีจุฬา
ที่เขามาจากต้นทรง ปีที่รุ่นเนี่ยจะครบห้าสิบปีปีหน้าก็เลย
ถ้ามันเหลืออยู่ก็ไม่อร่อยก็ไปเก็บมาใหม่ๆ
ไอ้รอเก้าเมื่อปีศูนย์
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยเพราะอะไรนะยายเต่าก็เป็นสีจุฬาสีจุฬาสีจุฬา
แม่แม่คนนี้ฐานอากาศฮะแม่ขวาโอ้โห
โอ้นี่เป็นทหารอากาศ
หมอฐานอากาศ
โดนเขาไล่ออกมา
ชื่ออะไรกันชื่ออะไร
ชื่อแปด
เรียนบัญชีจุฬารุ่นไหน
เป็นหมอฮะหมอฐานอากาศครับ
ผมผมเพิ่งผมเพิ่ง ไปสังสรรค์กันมาเพื่อนบัญชีจุฬา ของของของบัญชีจุฬา ดังมาก
พอดีที่รุ่นจะครบห้าสิบปีปีหน้า ปีนี้ก็เลยจัดกิจกรรมใหญ่เลย คือเอาต้นจามจุรีที่ในหลวงปลูกที่จุฬา
รออะไรแม่ถามรออะไร
อีกของคน บัญชีจุฬาเป็นเพื่อน
หมายถึงว่าตอนเข้านิสิต
อ๋อผมผมธรรมศาสตร์
รุ่นไหน
ที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่
ผมรุ่น รัฐศาสตร์รุ่นสิบสอง
สิบสอง
ใจมากเป็นรุ่นอาจารย์นอนนิ
แม่หมอบอกว่าฉันรู้แล้วว่าแกซ่าเหมือนใคร
เป็นบัญชีธรรมศาสตร์คนนี้เขา เขาไปเรียน
เก่งนะ
ผิวยังดีอยู่เลย
โอ้บัญชีนี่แต่ เพื่อนอีกคนเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียไปแล้วเฉลิมพลเอกผู้ที่บัญชีธรรมศาสตร์
แล้วแต่แต่พี่เฉลิมพลก็เรียนนิติศาสตร์
นิติศาสตร์
ต่อที่หลัง
ส่วนใหญ่ บัญชีก็จะเรียนนิติคู่กันด้วย ปริญญา เพราะมันมีทำงานมันจะต้องรู้กฎหมายด้วย ควบกัน
เดี๋ยวนี้ไม่รู้กฎหมายนักกฎหมาย ใช้กฎหมาย
เดี๋ยวบอกโชคดีที่แก่ไม่ต้องรับรู้เรื่องเยอะ
ได้มาใกล้กับเธอ
อยู่ตอนนี้อยู่ปวดหัว
เธอลอยจะเป็นเนื้อคู่ ฉันจะรู้ดูรำเริง แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอฉันเชื่อตัวเธอฉันและเธอจึงดูศาสตร์มา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลยังได้คลาดคลา
มุ่งหวัง สมดังอุรา
ไม่ว่าใครไกล
เก็บเก็บไว้ได้ เพิ่งได้มาใกล้กับเธอ
โอ้โห สุดยอด อ่า เออ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อายุหมื่นปี
เป่าเลยค่ะ
โอ้โห
ทีเดียวดับเลย
เขาเรียกเตะปี๊บดัง
เยี่ยมเลยค่ะ ใจทองก็ได้แต่ทองได้จุฬา
นี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์จุฬา
แต่อย่ายามเพียรจุฬาเราไม่ยอมเราไม่ยอม สั่งก่อนคุ้มครอง นิสิตพร้อม
พร้อมหน้า
สัญญา
ประคอง
ความดีทุกอย่าง
ต่างปอง
พยอมพระเกียรติ
เกียรติเธอใคร
ขอตราพระเกี่ยวยัง
ยืนยง
นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโย